คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวที่พักที่บ่อเกลือของเรานะวันนี้ ชื่อว่าภูผิงหมอกนะฮะที่นี่เป็นที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะแล้วข้างๆเนี่ยก็มีเป็นลำธารเล็กๆไหลผ่านด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะพาไปชมที่ลำธารเนี่ยเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในห้องพักห้องต่างๆก่อนนะฮะซึ่งที่นี่ก็มีด้วยกันหลายห้องแล้วก็หลายรูปแบบด้วยนะเดี๋ยวไปชมกันนะ
สำหรับคลิปนี้นะเราจะพาไปรีวิวที่พักในอำเภอบ่อเกลือกัน ที่นี่ชื่อว่าภูผิงหมอกนะฮะเป็นที่พักที่มีลักษณะเป็นบ้านหลังๆแบบนี้นะซึ่งแต่ละหลังก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปทั้งแบบที่เป็นกระท่อมไม้ไผ่หรือว่าจะเป็นแบบบ้านไม้บ้านปูนก็มีให้เลือกนะฮะ หลังแรกที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้นะฮะก็เป็นกระท่อมไม้ไผ่ซึ่งแบบนี้จะมีอยู่สองหลังด้วยกันซึ่งสองหลังนี้เป็นห้องพัดลมนะฮะแล้วก็จะมีราคาประหยัดที่สุดของที่นี่
หลังนี้เป็นกระท่อมไม้ไผ่นะ ราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้เขาจัดไว้เป็นอ่าสามที่นอนนะ แต่จริงๆแล้วก็สามารถจัดเป็นเตียงสองคนได้หรือว่าจะเสริมก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นมินิบาร์ให้นะฮะ น่าจะมีน้ำให้สองขวด อ่าสามขวดเลย แล้วก็มี กระติกน้ำร้อนนะฮะ พร้อมกับขนมนะ ตรงนี้กินฟรีหมดทุกอย่างเลยนะ ถัดมาก็จะเป็น hang clothes นะฮะสำหรับแขวนเสื้อผ้านะเป็นแบบเปิด ห้องน้ำ ก็จะมีสุขภัณฑ์นะ แล้วก็เป็นตู้อาบน้ำนะฮะ ก็เป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะ เป็นแบบไม้ไผ่ ก็หลังนี้ก็น่ารักดีนะ
สำหรับหน้าห้องเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นระเบียงพักผ่อนก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้เล็กๆรวมไปถึงเปลผ้าไว้สำหรับมานั่งมานอนชิลๆชมบรรยากาศหน้าห้องได้นะฮะสำหรับบ้านไม้ไผ่นี้ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท กรณีเตียงเสริมนี่ก็จะคิดเพิ่มคนละ สี่ร้อย บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าราคาที่บอกไปเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงฤดูกาลนะ ดังนั้นแนะนำให้โทรสอบถามกับที่พักได้ ซึ่งเบอร์และเพจติดต่อเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งท้ายคลิปนะฮะ
หลังถัดมานี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างบนกัน สำหรับหลังนี้ก็จะพักได้สูงสุด สอง คนนะฮะ ก็จะเป็นฟูกวางกับพื้นขนาด ห้า ฟุตนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางผ้านะ เป็น hang clothes นะ สำหรับแขวนเสื้อผ้าแบบเปิดนะ เวลาลูกค้ามาแล้วแขวนเสื้อผ้าจะได้ไม่ลืม
มีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆตรงนี้ด้วยพร้อม blow dryer หรือว่าไดร์เป่าผมนั่นเอง
ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์เป็นชักโครกนะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ห้องนี้เนี่ยไฮไลท์ก็จะอยู่ที่บริเวณระเบียงด้านนอกนะ ซึ่งสามารถออกไปชมบรรยากาศนั่งชมธรรมชาติได้และที่สำคัญเนี่ยก็จะมองเห็นลำธารไหลผ่านด้วยนะ นี่ฮะ อย่างที่เห็น เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะ สามารถลงไปเล่นน้ำในลำธารได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาชมในห้องทุกห้องก่อน
สำหรับห้องนี้เป็นห้องที่มีแอร์นะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เสริมที่นอนคิดเพิ่มคนละ ห้าร้อย บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วเช่นกันนะฮะ ภายในห้องก็จะมีตู้เย็นมินิบาร์พร้อมน้ำดื่ม กระติกน้ำร้อน เซตกาแฟรวมไปถึงขนมเป็น complimentary ให้นะฮะ
ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นบ้านอีกสองหลังที่ค่อนข้างจะใหม่หน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เอง ทางขวามือนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่เราพักนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปชมหลังทางซ้ายมือก่อนนะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากได้แบบบรรยากาศดีๆนะ โรแมนติกเนี่ยนะ ก็แนะนำเป็นสองหลังนี้นะ เพราะว่าเตียงจะเป็นเตียงเสาเหมือนกัน ห้องน้ำนะฮะ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์เป็นชักโครกเหมือนกัน แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แต่ที่พิเศษก็คือมีฝักบัวเป็น rain shower นะฮะ อาบน้ำสระผมเนี่ยสะใจมากๆแน่นอน ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะ ก็สามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีกระจกสำหรับแต่งหน้าให้ด้วย ถัดไปนี้ก็จะเป็นตู้เย็นมินิบาร์นะ พร้อมน้ำดื่ม แล้วก็กระติกน้ำร้อนนะฮะ แล้วก็ขนมไว้ให้สำหรับรับประทาน แล้วก็มี กาแฟแล้วก็โอวัลตินให้ด้วย ส่วนราวแขวนผ้าของห้องนี้ก็จะอยู่ด้านหลังประตูนะฮะ ก็สังเกตดีๆนิดนึงนะ เปิดประตูมานิดนึงเนี่ยก็จะเจอ ที่พิเศษนะ สองหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นหลังที่อยู่ติดริมลำธารนะ สามารถออกไปนั่งริมระเบียงด้านนอกชมลำธารได้นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมกัน นี่ หลังนี้จะมีชิงช้าด้วยฮะ ก็สามารถมานั่งไกวชิงช้านะฮะ ชมบรรยากาศ ชิลๆนะ ริมลำธารได้
ทั้งห้องชิงช้าห้องนี้กับอีกห้องที่เราพักเนี่ยเป็นห้องที่ราคาสูงที่สุดของภูผิงหมอกเลยนะฮะสองห้องนี้จะราคาเท่ากันแต่ว่าการตกแต่งก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวเราขอพาไปชมห้องสุดท้ายที่เราพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาบอกราคากันอีกที
มาถึงห้องสุดท้ายซึ่งเป็นห้องที่เราจะพักในวันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นห้องที่ราคาสูงที่สุดของที่นี่เลย แต่ห้องนี้จะมีความพิเศษยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะฮะ ห้องที่เราพักนะฮะ ก็จะเป็นเตียงแบบแคนโนปี้หรือว่าเตียงเสาเหมือนกัน ลักษณะการตกแต่งก็จะคล้ายๆกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ ไว้สำหรับแต่งหน้านะ แต่งตัวหรือว่านั่งทำงานก็ได้ ก็จะมีตู้เย็น มินิบาร์ให้เหมือนกันนะ พร้อมกระติกน้ำร้อนแล้วก็ขนม อ๋อลืมบอกไปทุกห้องมีทีวีให้ชมด้วยนะ แต่ว่าทีวีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยดูมา สิบห้า ปีแล้ว ดังนั้น น่าจะเป็น item ที่เราไม่เคยใช้เลยนะ ไม่ว่าจะไปพักที่ไหนก็ตาม แวะมาที่ห้องน้ำก่อน ก็จะเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์ให้นะฮะ แล้วก็ อ่า เครื่องทำน้ำร้อนพร้อมฝักบัวแบบ rain shower นะฮะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากห้องเมื่อสักครู่นี้นะ ตรงด้านระเบียงนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันว่ามันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่ว่าห้องของเราเนี่ยจะเป็นตะข่ายนะ สำหรับนอนเล่นอย่างนี้เหนือ ลำธารนะฮะ สามารถมองเห็นวิวที่เป็นลำธารด้านนอกได้ มันเจ๋งก็ตรงนี้แหละ
ถ้านอกจากความแตกต่างบริเวณระเบียงด้านหลังของห้องแล้วเนี่ย การตกแต่งภายในรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆของห้องนี้ก็จะคล้ายๆกับห้องชิงช้านะฮะ สองห้องนี้เป็นห้องแอร์เหมือนกัน ในห้องก็จะมีทีวีจอแบน ไดร์เป่าผม ตู้เย็นมินิบาร์ น้ำดื่ม กระติกน้ำร้อน กาแฟโอวัลติน รวมไปถึงขนมไว้สำหรับกินเล่นด้วยนะฮะ ภายในห้องน้ำนอกจากโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า รวมไปถึงเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วเนี่ย ทางที่พักก็ยังมีครีมอาบน้ำ รวมไปถึงแชมพูสระผมไว้ให้ใช้ด้วยและในทุกห้องเนี่ยก็ยังติดตั้งปลั๊กไฟฟ้าไว้ให้หลายจุดด้วยกัน โดยเฉพาะบริเวณหัวเตียงนะฮะ ก็ทำให้สะดวกมากๆสำหรับคนที่จะนอนเล่นมือถือไปด้วยชาร์จไปด้วย สำหรับราคาของทั้งห้องชิงช้าแล้วก็ห้องเปลตาข่ายที่เราพักนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน ส่วนราคาที่นอนเสริมจะคิดเพิ่มคนละ หกร้อยห้าสิบ บาท และเช่นกันนะ ราคานี้ก็จะรวมอาหารเช้าแล้ว ทุกๆห้องที่บอกไปเนี่ยราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลนะฮะราคานี้เมื่อเทียบกับบรรยากาศรวมไปถึงการตกแต่งที่ได้มาเนี่ยเราถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบธรรมชาติรักความสงบชอบความเป็นส่วนตัว และยิ่งกับเราซึ่งเป็นคนที่ชอบน้ำตกชอบลำธารชอบนอนฟังเสียงน้ำไหล ที่นี่ก็ให้ได้ครบอย่างที่เราต้องการเลยฮะ สำหรับลำธารที่ไหลผ่านบริเวณข้างที่พักนี่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ ลำธารนี้มีชื่อว่าห้วยตะเมาเป็นลำธารเล็กๆที่ไหลลงมาจากเทือกเขาด้านบนเหนือที่พักนะฮะ ในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยน้ำจะเยอะกว่านี้นะ แต่บางทีก็เยอะเกินไปนะจนกลายเป็นน้ำป่าเลยก็มี แต่ว่าความสูงของน้ำเนี่ยก็อาจจะสูงเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณครึ่งเมตรเท่านั้นเองฮะ ซึ่งก็จะเป็นแค่เฉพาะช่วงที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายๆวันเท่านั้น แล้วพอหมดฝนในน้ำก็จะแห้งลงเหลือแค่เท่าที่เห็นนี่แหละฮะ
ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะฮะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็น มีฝนตกอ่ะ วันนี้วันที่สิบพฤศจิกาแล้วเดี๋ยวสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ แต่ข้อดีเนี่ยคือพรุ่งนี้น่าจะมีหมอกนะฮะ บรรยากาศก็น่าจะดีมากๆเลย ส่วนตอนนี้นะฮะก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว ที่นี่เนี่ยจริงๆเราก็เป็นทั้งที่พักแล้วก็เป็นร้านหมูกระทะด้วยเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะ ถ้าใครที่พักอยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยก็สามารถมารับประทานหมูกระทะหรือว่าสั่งเป็นอาหารตามสั่งได้นะฮะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปรับประทานหมูกระทะในช่วงเย็นก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับเข้าห้องพักผ่อนกันนะ
ที่ภูผิงหมอกเนี่ยนอกจากจะเป็นที่พักที่มีบรรยากาศดีแล้ว เขาก็ยังมีส่วนที่เป็นร้านอาหารร้านหมูกระทะให้บริการกับแขกที่มาเข้าพัก รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาพักแถบๆนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมาะมากนะสำหรับคนที่อยากจะมาพักแบบ Staycation เน้นการพักผ่อนอยู่ในที่พักนอนฟินชมบรรยากาศดีๆที่ระเบียงห้อง ไม่เน้นการออกไปเที่ยวข้างนอก ช่วงกลางวันก็สามารถออกมาสั่งอาหารกินที่ร้านอาหารได้ หรือว่าช่วงเย็นก็ออกมากินหมูกระทะแบบที่เราทำอยู่นี้ก็ดีไม่น้อยเลยนะฮะสำหรับหมูกระทะของที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ ราคาคนละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทไม่รวมเครื่องดื่ม วัตถุดิบต่างๆที่เขานำมาใช้เนี่ยก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพดี ทำให้หมูกระทะของที่นี่เนี่ยมีรสชาติอร่อย มีความสดใหม่ น้ำจิ้มก็กลมกล่อมฮะ ทำให้การกินหมูกระทะของเราในมื้อนี้เป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดอีกมื้อหนึ่งเลยล่ะฮะดูจากอาการซัดโฮของเราในคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้นะฮะว่าหมูกระทะของที่นี่เนี่ยเขาอร่อยจริงๆ สำหรับใครที่มีโอกาสมาพักที่ภูผิงหมอกหรือว่ามาพักในแถบๆตลาดบ่อเกลือเนี่ยก็สามารถมาแวะกินตามกันได้นะฮะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดการกับหมูกระทะที่อยู่ตรงหน้าให้หมดก่อน เสร็จแล้วก็จะขอตัวไปอาบน้ำสระผมล้างกลิ่นย่างหมูซะหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในช่วงเช้านะ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะฮะ เช้านี้ก็ผิดคาดนิดหน่อยฮะ ตอนแรกคิดว่าหมอกน่าจะฟุ้งหนามากกว่านี้ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกช่วงเย็นๆใช่ไหมฮะ แต่กลายเป็นว่าหมอกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ก็จะมีเป็นปุยขาวๆปกคลุมอยู่บนเขาบ้างนะ ซึ่งแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ ถ่ายคลิปออกมากำลังสวยเลย ถ้าหมอกฟุ้งขาวไปหมดเนี่ยมันก็คงจะไม่เห็นอะไรเลยเนาะ สำหรับอุณหภูมิเช้านี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะ ก็อากาศกำลังเย็นสบายไม่ถึงกับหนาวมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเข้าฤดูหนาวนะ อีกอย่างเนี่ยฤดูกาลมันก็คลาดเคลื่อนไปเยอะเหมือนกัน ขนาดเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยยังมีฝนตกอยู่เลยนะฮะ สำหรับอาหารเช้าของที่ภูผิงหมอกเนี่ยจะเริ่มต้นตอนประมาณ แปดโมงเช้าฮะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะ หกโมงครึ่งเองนะ เดี๋ยวเราไป Morning Walk เดินเล่นกันในหมู่บ้านดีกว่า สำหรับคนที่ไม่ชอบเดินเนี่ยก็สามารถยืมจักรยานของที่พักไปปั่นเที่ยวได้ด้วยนะ แต่ว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะว่าเราเป็นคนที่ชอบเดินมากกว่า จะได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้สะดวกด้วย การเดินไปที่ตัวหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ไกลอะไรมากฮะ จากที่ภูผิงหมอกเดินออกไปปากทางก็แค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง พอออกมาถึงปากทางเนี่ยก็จะเจอกับถนนใหญ่ ทางลงหมู่บ้านเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามกันนี้เองฮะ สำหรับหมู่บ้านบ่อเกลือที่ทุกคนเรียกกันจนคุ้นปากเนี่ยจริงๆแล้วมีชื่อว่าบ้านบ่อหลวงฮะ ประกอบอาชีพต้มเกลือสินเธาว์หรือว่าเกลือภูเขาเนี่ยมามากกว่า แปดร้อย ปีแล้ว ในสมัยก่อนเนี่ยเกลือเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆฮะ เพราะนอกจากจะใช้ประกอบอาหารแล้วในการศึกเกลือก็ยังช่วยในเรื่องของการสมานแผล รักษาอาการบาดเจ็บของเหล่าทหารที่ออกไปรบมาได้ ปัจจุบันหมู่บ้านบ่อหลวงเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านนะฮะ สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ที่ดีให้กับคนในชุมชน ซึ่งชาวบ้านก็ได้รวมกลุ่มกันเป็นชุมชนนวัตวิถี ทำให้หมู่บ้านบ่อหลวงเนี่ยพัฒนาไปในทางที่มั่นคงยั่งยืน ไม่ได้ไหลไปตามกระแสของการท่องเที่ยวเชิงปริมาณมากจนเกินไป ทำให้นักท่องเที่ยวยังสามารถซึมซับบรรยากาศที่งดงามท่ามกลางธรรมชาติ และขุนเขาที่งดงามเหมือนที่เคยเป็นมาในครั้งอดีตนะฮะ ที่หมู่บ้านบ่อหลวงในช่วงเช้านี้บรรยากาศสุดยอดมากๆนะ ทั้งความเงียบสงบ ทั้งอากาศที่บริสุทธิ์ อีกทั้งคนก็น้อยฮะ ทำให้เรากล้าที่จะถอดหน้ากากอนามัยแล้วก็หายใจได้อย่างเต็มปอด แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็เกือบๆแปดโมงเช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดินกลับที่พักไปกินอาหารเช้ากันดีกว่านะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่าราคาที่พักของที่ภูผิงหมอกนี้จะรวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะฮะ ซึ่งอาหารเช้าของที่นี่เนี่ยเขาก็จะจัดมาเป็นเซตตามจำนวนผู้ที่เข้าพักนะ และอย่างที่เห็นนะว่าอาหารที่เขาจัดมาให้เนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่งทั้งหมดบนโต๊ะนี้เราว่าน่าจะกินได้ สามถึงสี่ คนเลยทีเดียวนะ ซึ่งในเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยปีกไก่ทอดมะแขว่น แกงฮังเลสูตรเมืองน่าน ไข่เจียว ผัดฟักแม้ว แล้วก็น้ำพริกอ่องฮะ ซึ่งทุกเมนูเนี่ยอร่อยมากๆฮะ แต่ว่าที่เราชอบมากๆเลยก็น่าจะเป็นปีกไก่ทอดมะแขว่นกับแกงฮังเลนี่แหละ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกลิ่นเครื่องเทศเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเฉพาะแกงฮังเลเมืองน่านเนี่ยรสชาติมันก็จะไม่ได้เหมือนกับแกงฮังเลทางเชียงใหม่เลยนะ ที่นี่จะอารมณ์เหมือนกับหมูพะโล้ที่ใส่เครื่องเทศรสเผ็ดร้อนลงไป รสชาติแบบนี้ก็จะถูกปากเราเป็นพิเศษฮะ เช้านี้ก็เลยกินข้าวเยอะเลย ตักไปสามจานเห็นจะได้ แต่ว่าสุดท้ายก็กินไม่หมดนะ เพราะว่ากับข้าวที่เขาให้มาเนี่ยเยอะมากจริงๆ แถมนั่งๆกินอยู่เนี่ยก็มีน้ำส้มคั้นมาเสิร์ฟ แล้วก็ยังปิดท้ายด้วยของหวานอีกกระจาดหนึ่ง รอบนี้บอกเลยฮะว่ายอมแพ้กับปริมาณอาหารที่จัดเต็มของภูผิงหมอกแบบราบคาบเลยฮะ กินอิ่มแล้วถ้าใครอยากจะอ่านหนังสือชิลๆที่นี่เขาก็มี Book Station ให้ด้วยนะ หนังสือที่นี่เขาก็มีมากมายหลายประเภทฮะ คนที่เป็นหนอนหนังสือเนี่ยน่าจะชอบมากๆ จะอ่านที่นี่หรือว่าจะยืมกลับไปอ่านที่ห้องก็ได้ฮะ แต่ว่าอ่านเสร็จแล้วต้องเอามาคืนที่เดิมด้วยนะ สำหรับการเดินทางมาที่ภูผิงหมอกนี่ก็ไม่ยากฮะ พอถึงตัวอำเภอบ่อเกลือแล้วเนี่ย ทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้ามกับทางลงหมู่บ้านบ่อหลวงเลย จากปากทางขับรถต่อเข้ามาอีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร ก็จะถึงที่ภูผิงหมอกแล้วฮะ ส่วนถ้าใครอยากจะมาพักมาเที่ยวตามกัน หรือว่าอยากจะสอบถามราคาที่พักในแต่ละช่วงฤดูกาลเนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และแฟนเพจที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะฮะ สำหรับเสียงเพลงเพราะๆที่กำลังได้ยินอยู่ในตอนนี้นะฮะ ก็คือบทเพลงที่มีชื่อว่าภูผิงหมอก แต่งคำร้องและทำนองโดยพี่วัดเจ้าของภูผิงหมอกนี่เองแหละฮะ เรียบเรียงดนตรีและขับร้องโดยคุณเก่งดงพญา เนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยบรรยายถึงความงดงามของที่ภูผิงหมอกได้ดีเลยทีเดียว ถ้าใครอยากฟังเพลงฉบับเต็มเนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายด้านใต้คลิปนะฮะ
ลมหนาวกลางไพพัด
สำหรับการรีวิวที่พักในคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะ ก็ถือว่าที่ภูผิงหมอกเนี่ยเป็นที่พักที่มีความคุ้มค่าทั้งในแง่คุณภาพ แล้วก็ในแง่ความสุขที่ได้รับกลับมาถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆเพียงสองวันหนึ่งคืนเท่านั้น แต่ก็สามารถชาร์จพลังชีวิตชาร์จพลังใจให้กลับมาเต็มเปี่ยมได้ดีเลยทีเดียว ถ้าใครอยากจะมาพักตามกันเนี่ยก็สามารถติดต่อจองห้องพักได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะ ส่วนคลิปการท่องเที่ยวอำเภอบ่อเกลือฉบับเต็มเนี่ยสามารถติดตามชมได้ทางช่องเที่ยวเก่งจังเร็วๆนี้นะฮะ สุดท้ายนี้ฝากไว้เช่นเดิมนะฮะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่มาลงเนี่ยคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลย สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ